ชื่อเมืองศรีมโหสถมาจากชาดกเรื่องพระมโหสถซึ่งเป็นชาดกลำดับที่ 5 ของทศชาดก ชื่อเมืองศรีมโหสถนี้เป็นชื่อที่เรียกโดยชาวบ้านซึ่งเป็นกลุ่มลาวพวนที่เคลื่อนย้ายมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ในสมัยรัชกาลที่ 3 เนื่องจากเมื่อมาสร้างบ้านเรือนได้พบร่องรอยเมืองโบราณจึงสมมติชื่อขึ้นเรียกตามความเข้าใจของตน นอกจากชื่อศรีมโหสถแล้วมีชื่อสถานที่สองชื่อที่เกี่ยวข้องกับเมืองโบราณแห่งนี้คือสังโวกและอวัธยปุระซึ่งเป็นชื่อที่ปรากฏในช่วงหลังพุทธศักราช 1500 ดังปรากฏหลักฐานในจารึกบนเครื่องใช้สำริดที่ได้จากโบราณสถานหมายเลข 11 ในตัวเมือง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย